ค่ะแพรนะคะภรรยาพี่จอนค่ะ
จอห์นวิญญูครับนะฮะครับ
ถ้ารวมทุกอย่างคบหาดูใจเลยก็สิบปีถ้าแต่งงานก็ห้าปีค่ะ
อ่าครับ
มีคนเขาแบบมาตอบมาเขาเรียกอะไรมาตามเราใน High Five ค่ะเมื่อหลายปีก่อน
ครับผม
แล้วก็เอาเราไปวางตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยอยู่กลางใจเราอะไรอย่างเงี้ยอืมมาจีบ
เออ เอ อถือว่า in trend นะเราถือว่าเป็นเป็นคนที่กุ๊กกิ๊กกันผ่านโซเชียลมีเดียแล้วก็ออนไลน์ใช่ก่อนคนอื่นอีก
คู่รักออนไลน์ อืม อืม
ครับ
อย่างรายการที่เขานำเสนอออกไปแบบตลกฮาหรืออะไรเงี้ยทุกขั้นตอนผ่านความเครียดทั้งหมดนะคะแล้วก็เขาเครียดจนเราเป็นห่วงในหลายๆครั้งอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนละเอียดมากๆคนหนึ่งเป็นคนตั้งใจกับทำงานมากๆค่ะ เปลี่ยนเยอะเหมือนกันค่ะอย่างแบบเวลาเราไปเที่ยวแต่ก่อนเราเคยคิดว่าเฮ้ยเราไปเลยแต่ตอนแต่ตอนนี้เราต้องแบบเราต้องเตรียมรถคันใหญ่มากในการที่เราจะเดินทางไปไหน
อืม เออ สะท้อนกลับมาถึงความเป็นที่เราต้องที่จะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น อย่างตอนกับลูกคนแรกน้องวิลเลียมอย่างเงี้ยคือเขาเลี้ยงทุกขั้นตอนพอมีลูกคนที่สองปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มรู้แหละเริ่มจับทางได้แล้วว่าเออแบบ
สบายสบายแล้ว
หลายๆอย่างที่เราขี้กังวลเนี่ยไอ้เล็กๆน้อยๆอะไรเหล่านี้เราเริ่มจับทางได้แล้วเราก็แล้วเราจะต้องทำให้ครอบครัวเราแข็งแรงขึ้นด้วย ไอ้ภาพหุ่นแซบเนี่ยทั้งคู่นี่ก็คือแบบถ่ายกันวันแรก
สองวันแรกค่ะ
สองวันแรกเออแล้วที่เหลือก็แบบกินหนักเลยว่ากะอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็ดีมันก็สนุกดี
อืม ท่อนบนแบบคุณแม่คุณพ่อแซบแต่คือมันจะมีแอบมีหัวลูกโผล่นิดนึงค่ะคือมันจะแบบเนี่ยค่ะอยู่ข้างๆวิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันเป็นมันเป็นทริปที่แบบเหมือนพ่อแม่จะได้สวีทแต่จริงๆคือถ้าดูรูปดีๆจะเห็นหัวลูกอยู่วิ่งอยู่แถวนั้นตลอด
เออเออ ไม่ ไม่เลยไม่เลย เวลาอยู่ด้วยกันก็คุยกัน เอออยู่ที่บ้านเอ่อถ้าขึ้นเตียงแล้วจะพยายามไม่แตะมือถือเลยยกเว้นเขาวันนี้ต้องมีเช็คงานบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบแต่พอขึ้นเตียงปุ๊บก็คือจะนอนคุยกันนอนดูซีรีส์อะไรด้วยกัน
สมัยนี้มันแบบเกินกว่าที่เราเคยรู้มาเยอะหรือมากกว่าในละครเยอะมากอะไรเงี้ย ก็ เปิดอะไรใหม่ๆเหมือนกันว่าแบบเฮ้ย มันมันโลกมันไปไกลขึ้นแล้วบางอย่างเราตัดสินด้วยภาพไปได้จริงรายการนี้มีอะไรบางอย่างที่หลอกเราอะ
อืม
เออหลอกเราสนุกค่ะสนุกมาก
เอออยากจะให้ติดตามจริงๆเพราะว่าคือบางอย่างที่คุณคิดว่าใช่มันดันไม่ใช่หรือว่าบางอย่างแล้วรายการนี้ปั่นหัวคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นคือมันจะไม่ใช่แค่ตัวผู้เข้าแข่งขันเท่านั้นที่อยู่ในสตูดิโอนะครับแต่ว่าตัวคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็จะได้ร่วมลุ้นไปด้วยเหมือนกันมาร่วมลุ้นไปในแต่ละคู่ไปพร้อมกับผมแล้วก็แพรด้วยละกันนะครับรวมถึงพี่กวางแล้วก็พี่น้ำหวานด้วย
อืม ดูสิว่า ดูสิว่าคุณจะตอบถูกไหม
เอออยากรู้